เดี๋ยวเราไปเชียร์ช่องไอ้ขาหมูกันหน่อยนะคะ พอดีมีคนถามอยากให้คุยถึงความคืบหน้าในเรื่องที่มีดาราไปแจ้งความอะไรไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ นี่ต้องออกมานั่งข้างนอก เพราะว่าข้างในเขาดูรายการรถแข่งอะไรกันเสียงดังก็เลยไม่อยากจะขัดคอออกมานั่งข้างนอกหนาวนิดนึงค่ะหนาวนิดนึง จากภาพที่เห็นนี่นะคะก็ตามที่ทนายสมเกียรติได้เรียนให้ทุกคนทราบแล้วว่า ทาง อดีตพระเอกแล้วก็ภรรยาเนี่ยที่ถูกนำภาพ ไป ทำให้คนเข้าใจว่ามีการตกลงเซ็นสัญญาร่วมกิจการทำโปรเจกต์ร่วมกันกับนายนทีใจบุญเนี่ย ก็มีการถ่ายภาพหน้า โรงพักกันนะคะ ดิฉันเข้าใจในส่วนตัวเข้าใจตรงกับทนายสมเกียรติคิดว่าน่าจะเป็นการ ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน หากว่ามีใครไปหลงเชื่อในสิ่งที่นายนทีเนี่ยเอาไปกุเอาไปแอบอ้าง แล้วเขาอาจจะต้องมีความผิดไปพัวพันอะไรอย่างนี้ด้วย เขาจึงต้องแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ลงบันทึกประจำวันดิฉันไม่คิดว่าเป็นการแจ้งความเอาผิด เป็นเรื่อง ร้ายแรงอะไรนะคะ แต่ลงบันทึกประจำวันไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้น เขาจะได้เป็นจุดพิสูจน์ว่าเขาได้แจ้งไว้แล้วว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับคนคนนี้คนคนนี้เอาภาพเขาไปใช้โดยพลการไปใส่แคปชั่นอะไรพวกนี้โดยพลการเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นอีกจุดด่างพร้อยของไอ้ขาหมู เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ ครั้งแรกทั้งสองคนผัวเมีย แอบอ้างมาโดยตลอดจำตอนที่อยู่กับธรรมรังสีใหม่ๆได้ไหมคะส่งเมียกับเลขาไปเฝ้าทุกวันไปทำกับข้าวแทนไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารเพื่อที่จะสนิทสนมกับหัวหน้าทีมธรรมสังกสีนั่นเพราะรู้ดีอยู่ว่าทีมนั้นเป็นพวกทีมน้ำส้มเจ็บจิมแล้วก็คือ <laughs> นาขึ้นหม้อกันเกือบทั้งนั้นนะคะแล้วในที่สุดก็ได้ติดสอยห้อยตามไป งานวันเกิดของรองประธานสภาคุณพ่อคุณมดดำแล้วก็เอารูปไปอวดว่าเหมือนกับรู้จักท่านอะไรทำนองเนี้ยเขาทำอย่างนี้มาตลอดสร้างความน่าเชื่อถือว่าตัวเองรู้จักคนนู้นคนนี้เคยติดตามเพื่อนเข้าไป พบกับท่านผู้หญิงท่าน หนึ่งในวงการไฮโซ ก็เอามาอวดเหมือนกับว่าตัวเองเป็นลูกเป็นหลานเขาทำอย่างนี้มาโดยตลอดค่ะไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่เห็นชัดเจนที่สุดตามรูปสองค่ะ ค่ะรูปนี้นะคะก็ปี2ปีมาแล้วนะคะโดยอยู่ในเพจแฟนคลับของคุณหมอชลน่านซึ่งแอดมินเพจนั้นก็คือภรรยาของคุณหมอเอง ไปพบว่านายเนี่ยเอาคลิปเอาภาพเอาอะไรไปแอบอ้างคือไปหาท่านบอกเป็น FC ท่านอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ติดตามไปนู้นไปนี่ด้วยแล้วก็เอามาแบบเดียวกันเลยค่ะไปบอกก็เป็น FC คุณเติ้ลแล้วก็เอาภาพอย่างนี้มาแล้วก็มาเขียนแคปชั่นให้คนเข้าใจว่าเป็นผู้ติดตามช่วยไปหาเสียงอย่างนู้นอย่างนี้ทำคลิปนะคะพอภรรยาคุณหมอได้เห็นมีคนแจ้งเข้าไป ท่านก็ตัดสินใจโพสต์แล้วก็ชี้ให้เห็นเลยเพราะว่ามันมีประโยคที่เขาบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปช่วยท่านชลน่านหาเสียงเขาทำอย่างนี้แอบอ้างมาโดยตลอดค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ทำน่าเกลียดจน ทำให้ทนายเบิ้มนะคะ ทำให้สุรชัยชินชัยเนี่ยมีปัญหาเพราะสุรชัยชินชัยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณหมอชลน่าน และไอ้คนนี้ก็อ้างว่าสนิทสนมกับทนายเบิ้มถึงได้เข้าไปหานั่นนู่นนี่ปุ๊บ ปรากฏว่าสุรชัยชินชัยก็ถูกตำหนินะคะ จนไอ้ขาหมูเนี่ยเขาไม่ให้ใส่เสื้อของทีมธรรมรังสีแล้วก็ไม่ให้เข้าไปฟังในศาลในตอนแรกเห็นไหมคะทั้งผัวทั้งเมียได้เข้าไปนั่งใส่เสื้อทีมกันไปตอนหลังก็คือพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเขาก็ ไล่ออกมาคือไม่ให้เข้าไปยุ่งเพราะว่าเดี๋ยวพอไปรู้เรื่องอะไรในคดีแล้วก็จะเอามาพูดทำคอนเทนต์ทำให้เสียเรื่อง เขาทำอย่างนี้บ่อยเห็นไหมคะการเข้าไปแอบอ้างหมอชลน่านทำให้ทนายสุรชัยชินชัยเดือดร้อนด้วยโดนพรรคตำหนิโดน ผู้ใหญ่ตำหนิเอานะคะว่าพาใครเข้ามาพาไม่ดูตาม้าตาเรือคนหลอกลวงแอบอ้างอย่างนี้ใช้ไม่ได้คบไม่ได้ ทีนี้มาดูย้อนกลับมาดูกรณีของคุณพระเอกเติ้ลกับภรรยาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเขาทำให้ใครเดือดร้อนเขาทำให้ใครเดือดร้อนรู้ไหมคะ มีสิทธิ์ที่โรงงานครีมของ คุณหมอยงกับ คุณอ้วน ที่เขาทำครีมส่งในวงการบันเทิงทั้งหมดเนี่ย เดือดร้อนตรงไหนรู้ไหมคะถ้าเราอนุมานเอาจากภาพที่ไปหาคุณโหน่งนะคะ ก็มีสินค้าอยู่บนโต๊ะไปโชว์ว่าเนี่ยเขาเป็นคนจัดทำให้อะไรหลายแบรนด์หนึ่งในแบรนด์นั้นก็มีของ TP Skin ด้วยของมนโอมโฮมซับซึ่งก็หราอยู่ทุกคนก็รู้ว่า มาจากโรงงานที่หนองปลาไหลของคุณหมอยงนะคะแล้วโรงงานนั้นผลิตให้ดาราเยอะแยะเขาเอาอันนี้ไปดิฉันคิดว่าดารา ในวงการนักแสดงนักร้องจะรู้ดีว่าถ้าเกิดจะทำแบรนด์ทำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยของคุณอ้วนรีเทิร์นของหมอยงนี่แหละทำให้มาปรึกษาได้เขาทำให้คนดังมาเยอะแยะ ทีนี้ไอ้ขาหมูเนี่ยน่าจะ พอไปหาพวกในแวดวงดารา ก็ต้องเอาตัวนี้ไปอวดว่านี่เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยของคุณอ้วนนะ ถ้าสนใจเนี่ยผมจัดการให้ได้นะ ทำอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นมา ตอนนี้ดิฉันคิดว่าในแวดวงที่ดาราคนรู้จักในแวดวงเนี้ยของที่รู้จักคุณเติ้ลเนี่ยน่าจะได้รับการเตือนกันแล้วล่ะค่ะ ปากต่อปากไปว่าให้ระวังไอ้คนนี้นะ เดี๋ยวจะเอานี้เอาชื่อเสียงของโรงงานคุณหมอยงที่ทุกคนดาราทุกคนรู้จักเนี่ย เอามาแอบอ้างว่าตัวเองเป็น คือทำงานอยู่ในโรงงานเมียเป็น น้องหมอยงจะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะที่จะทำให้โรงงานของคุณหมอมีปัญหาในแวดวงดาราเนี่ย ไปเลือกหมอชลน่านก็ทำให้สุรชัยชินชัยโดนด่า ตอนนี้เอาสินค้าที่ผลิตจากโรงงานของหมอยงเอาไปอวดเอาไปอ้างเอาไปอย่างนี้จะทำให้พวกดาราเขาอาจจะมองกันได้เฮ้ยระวังไอ้นี่หน่อยนะเนี่ยมันเอานี่มาแอบอ้างมันกลายเป็นเขาเสียหายกันเป็น เรียกว่าเป็นกระบวนทีเดียวเชียว อันนี้คือสันดานการทำงานของไอ้ขาหมู ขาหมูลูกมึงรู้หรือยังว่ามึงชอบแอบอ้าง ลูกรู้หรือยัง แอบอ้างมากี่ครั้งแล้วไปแอบอ้างสนิทรู้จักคนนั้นคนนี้ ทุกอย่าง ไปรู้จักไปสนิทอะไรกับใครไปได้คุยอะไรนิดหน่อยยังไม่ทันสนิทก็ไปแอบอ้าง ไปเอาภาพเขามาเป็นจับมือจับไม้แล้วมาเขียนแคปชั่นเองทำอย่างนี้ทุกครั้ง ในของคุณหมอชลน่านนี่ชัดเจนโอ้ยพรุ่งนี้ผมจะต้องไป กับคุณหมอชลน่านผมจะไปหาเสียงอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองพอตอนเข้าไปก็จะ ไปอ้างชื่อ สุรชัยชินชัย ว่านี่ผมเป็นมือขวาของลุงพลนี่ คุณหมอ สุรชัยคุณ ทนายท่านนี้เป็นทนายของลุงพลผมสนิทสนมกันเคยเข้าไปพบรองประธาน สารพัดที่จะพูดอะไรพูดจาทำนองนี้ค่ะ ส่วนดีแม้ว่าจะเป็นการลงบันทึกประจำวันฉันมั่นใจนะคะว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันนี่เป็นหลักฐานแต่ก็มีส่วนดีตรงที่ว่าเป็นการตอกย้ำว่าคนคนนี้ประพฤติปฏิบัติทำตัวอย่างนี้มาโดยตลอดสองก็คือในแวดวงตอนนี้ คนจะรู้กันแล้วว่าไอ้นี่ เป็นคนที่ชอบมาแอบอ้างอย่าให้ได้เข้าไปใกล้ต้องคอยตรวจสอบให้ดีมันเอารูปภาพไปแอบ จะทำให้ไอ้ขาหมูไม่กล้าไปแอบอ้างใครและอีกอย่างหนึ่งที่เสียก็คือว่าที่ไปติดต่อเนี่ยเมียไปด้วย ใช้บริษัทนาคาราของมันไปติดต่อต่อไปเมียจะทำงานลำบากละทีเนี้ย เมียจะทำงานลำบาก ต่อไปไปที่ไหนคนจะบอกอ้าว ไอ้นี่ไงเห็นไหมจะเข้าไปติดต่อคนดังคนไหนๆถ้าเขาไปเดินไปเห็นไปรู้เรื่องพวกนี้มาเขาก็จะบอกเฮ้ยบริษัทนาคราจะไว้ใจได้เหรอผัวชอบแอบอ้างนี่หว่าแล้วผัวมัน มีข่าวว่าโดนคดีนั้นโดนคดีโกงแชร์โดนคดี อะไรสารพัดนี่แหละค่ะเมียจะทำงานลำบากก็เลยต้องทำได้แต่อยู่ในแวดวงที่ รู้จักกันดีในสายพวก เขาเรียกอะไรสายมูทั้งหลาย ทำได้แค่นี้จริงๆนี่คือตัวตนที่แท้จริงของไอ้ขาหมู อยู่ตรงไหนไม่ได้นานเพราะชอบแอบอ้างและไม่มีความจริงใจให้ใครและที่สำคัญก็คือไม่ฉลาดค่ะ ไม่ฉลาดทำอะไรคิดแต่เงินเป็นหลักอย่างเดียว